ตอนนี้กำลังว่างจ้า ตำเร็วๆ สิไปกินนำ โอเคจ้า แป๊บหนึ่งนะเจ้าค่ะ ใส่บักพริกจักหน่วย ใส่บักพริกสองหน่วย เพราะมันจะเผ็ด มันสิกินบ่ได้ โดยตรงนี่ นั่นน่ะ เด็ดจังใดคือมีขวน เด็ดจังใดคือมีขวน
มันมีเอง
โอ้ย เจ้าก็บ่เด็ดขวนมันออก หัวอกอะ ตามด้วยน้ำตาลนะจ๊ะ แล้วก็ปลาแดก ตำ จับโคกให้แม่แน่โคกมันสิขวมเออ สวัสดีพี่อ้อยค่ะ สวัสดีค่ะ มาด้วยค่ะ มากินตำบักม่วงกับหมี่กรอบจ้า ยามมื้อเที่ยง อยากคักอยากแน่ ชิมซะก่อน อร่อยไหม
เยี่ยม เปิดพัดลมก่อนร้อน
เลียหามันนี่มื้อน่ะมันจังแซ่บ ทอเอเท นี่ โดยตรงแบบหอม หอมแบบกินละมุนี สวัสดีจ้า กีกี มากินตำมะม่วงกีกี ตำมะม่วงใส่บักแข้ง แล้วก็ใส่หอม ครับ มาเลยจ้า ลงมือแล้ว แซ่บ ทำไม
อร่อย
ตำบักม่วงเฮิม อร่อยไหม
อร่อย
แบบคำใหญ่ๆ ยั่วๆ อะ อืม มาจ้าผู้หญิงแซ่บอีหลี แซ่บคัก ตำเองกินเอง คำใหญ่ๆเลยนะคะ ให้ตายไปเลยค่ะ บักแข้ง อันนั้นไม่กินแล้วนะ ขนาดว่าใส่บักพริก 2 หน่วย ย่านมันเผ็ด นั่นก็ยังเผ็ดอยู่ ดูแบบแซ่บ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดพี่น้อง แต่ว่าเผ็ดก็บ่แซ่บเนาะ เอาปลาร้าใส่นิดนึงอ่ะ บักแข้งเต็มคำไปเลยจ้า แซ่บส้ม นัว รสชาติกลมกล่อม มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บ น้ำลายแตก ลางคนมันก็สิด่าข้อยอยู่เนาะว่า อีห่ามึงเอ้ย สิแตกคาบลาบมื้อรอบเว็นจั่งซี้นะ กินอ้างกูลงไป กินอ้างกูลงไป ก็บ่ได้กินอ้าง ข้อยแค่ชวนหมู่เจ้ากิน แซ่บอีหลี ข้อยบ่ตั๋ว พอแล้วพี่น้อง เบิดเกียกแอดแซ่บ แซ่บปานหยัง เผ็ดกะเผ็ด ไผเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะ เดี๋ยวเฮาสิมีคลิปหน้าไปเรื่อยๆเลย เฮาสิเฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆนะจ๊ะ โดยตรงเลย จะมาติดตามกันอีก คลิปนี้พอส่ำนี้ซะก่อน คลิปตำบักม่วงใส่บักแข้ง ตำบักม่วงเหิมใส่บักแข้งแซ่บแบบเดเลียเถาะนะคะ ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย